อ่ะสบายดีอยู่อยู่ดีมีแห้งครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักพริกเอื้อยใบ ไอดานะครับ บ้านบอนยางชุมน้อยศรีสะเกษครับพื้นที่แห่งนี้ ผมพา พี่น้องมาเบิ่งเทื่อหนึ่งครับช่วงที่เพิ่น กู้หอม หอมแดงยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับ บัดตานี้ พอกู้หอมแล้วเพิ่นก็เพียรเอาบักพริกครับคือการปลูกบักพริกนี่ เพิ่นสิปลูกพร้อมกันหลังๆกับการปลูกหอม ปลูกแซมกันครับ พอเวลากู้หอมแล้วเพิ่นก็เพียรเอาบักพริกนะครับ คือการเอาหุ่นรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เร่งโต คันเรา ถอนหอมแล้วจั่งมาเพาะจั่งมาปลูกมันจะเสียเวลานะครับ พื้นที่ที่เห็นนี่นะครับประมาณสามงานครับสามไร่อ่า ประมาณสามไร่ สามไร่ ปลูกบักพริก นะครับ ซึ่งปีนี้ บักพริกราคาเริ่มลงนะฮะบักพริก บักพริกเขียวราคาสิบกว่าบาทครับ ส่วนบักพริกแดงราคา ยี่สิบกว่าบาทนะครับนี่คือราคาสวนครับแต่ว่าของเอื้อยใบนี่เรา บ่ได้ บ่ได้ขายดิบนะฮะ แล้วก็ เก็บสุกเก็บ ตากแห้งขายนะฮะตากแห้งขาย คันมีผู้มาสั่ง บักพริกแดงจั่งเก็บจั่งขายนะฮะถ้าบ่มีผู้มาสั่งเพิ่นก็สิขายแห้งตลอดครับซึ่งขายแห้งนี่ก็ประมาณเก้าสิบบาทร้อยบาทหรือร้อยกว่าบาทนะครับราคาดี นะครับราคาดี พื้นที่ของอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งบักพริกนะฮะ ปีนี้ สวนเอื้อยเนี่ยจะหล้าแหน่จักหน่อยหนึ่งเพราะว่าการเพาะ เมล็ดการเพาะต้นกล้าของพริกเนี่ยนะครับ ปีนี้ ฝนมาครับฝนมา เพาะแล้วมันก็ตายเพาะแล้วมันก็ตายครับรอบที่สาม จนได้ไปซื้อเบี้ยมาปลูกนะฮะเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับพาเบิ่งความงามความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่เพิ่นใช้ปลูกพริกกันนะครับ มันจะมีหลากหลายครับหลากหลาย หน่วยสีแหล่ๆก็มีนะครับ หน่วยสีแหล่ๆก็มีครับ ความดกนี่บ่ต้องเว้าเลยนะฮะ ความดกนี่บ่ต้องเว้าครับ เบิ่ง ความดก อ่อนซ้อน คันบ่เผ็ดนี่ผมซิมแล้ว คันบ่เผ็ดนี่ผมจับเข้าปากแล้ว อยู่บ้านเฮาก็มีรายได้ครับ คันบ่ขี้คร้าน รายได้เข้าซุมื้อครับ จักหน่อยนี่ เพียงหัวพู้นเดะครับ เพียงหัวพู้นเดะ แล้วก็พื้นที่ว่างแบบนี้นี่ พื้นที่ว่างแบบนี้จะบ่มีเลยครับ ง่าบักพริกจะจอดกัน กิ่งบักพริกสิจอดกันเลยนะครับ กำลังเป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยครับ เป็นดอกดกคัก อืม ดกคัก ดกคัก แต่ว่าราคาพริกดิบอยู่ประมาณสิบกว่าบาทครับพริกเขียว แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยขายเขียวดอกครับ มีแต่ขาย ตากแห้งขาย ส่วนมากสิตากแห้งขายครับ คันมีผู้มาสั่ง อ่า บักพริกแดง ช่วงที่เก็บเพิ่นก็ขายอยู่ แต่ถ้าบ่มีผู้มาสั่งเพิ่นก็สิขายแห้งครับ เอาไปตากแห้งขาย กำลังเป็นดอกครับ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอก ระดับเซียนล่ะ ระดับเซียนครับในการปลูกพริก ประสบการณ์ครับ คือ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาล่ะนะครับ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ประสบการณ์ต้องมีประสบการณ์ ประสบการณ์แนวใดติ อยู่เรือนผมก็ปลูกคือกันครับ บักพริกเหี้ย ซื้อตำบักหุ่งมากินแล้วก็สาดถิ้มมันก็เกิด ก็เอามาปลูกนะครับ แต่พอเวลาเป็นหน่วย แต่พอเวลาเป็นหน่วยแล้ว มันหล่นแหม แต่พอเวลาเป็นหน่วยมันหล่นครับ หน่วยใดบ่หล่นก็ คล้ายๆว่ามันมีแมงมีหนอนไปเจาะทางในครับ บ่ได้แดงเดะ คันสิกินก็คือเก็บเขียวกินเลยครับ บักพริกอยู่บ้านครับ นี่คือพริกแรกครับ ออกตั้งแต่อยู่ขวนพี้เดะ ออกตั้งแต่อยู่ขวนอยู่กิ่งครับ เห็นบ่ ออกตั้งแต่อยู่ขวนอยู่กิ่งพี้เดะ อืม ออกตั้งแต่อยู่กิ่งครับ พริกแรกครับ แล้วก็จั่งออกมาตามกิ่งตามง่าครับ เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็อ่อนซ้อน จะสังเกตได้ว่าเพิ่นบ่ได้ยกร่องเลยครับ เพิ่นบ่ได้ยกร่องนะฮะ เพิ่นบ่ได้ยกร่องครับ อืมเห็นบ่ พื้นที่นี่บ่ได้ยกร่องเป็นพื้นที่เสมอเลยครับเป็นพื้นที่เสมอ และก็การให้น้ำนี่นะครับ ให้น้ำจนเปียกพุละย่างนี่ ลมบัวบัวพุละนะครับเวลาย่างนะฮะเพิ่นจะให้น้ำแบบเต็มเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นร่องนะครับตรงนี้จะเป็นร่องที่เพิ่นเฮ็ดเป็นร่องไว้ เพื่อเวลาน้ำมันไหลลงมามันจะขังอยู่ในสวนพริกครับเฮ็ดเป็นร่องไว้นะฮะ เฮ็ดเป็นร่อง ให้น้ำเต็มเลยครับเปิดน้ำใส่เต็มเลย เปิดน้ำใส่จนเต็ม มันว่าหดเฉพาะซุ่มเด้ บ่แม่นหดเฉพาะซุ่มให้ซุ่มครับคือให้จนเปียกให้จนล้นเลย ให้จนเปียกให้จนล้นนะฮะ บ้านเฮาน่ะ โอหนึ่งนี่ได้สิบต้นพุ่นนะครับก็ย้อนมันบ่งามนะครับ <laughs> ก็ย้อนบ่งามเนาะบางทีละต้นน้อยๆครับ ต้นน้อยๆก็ดอกหน่วยโพดโพ สมบูรณ์อีดีครับสมบูรณ์สมบูรณ์ อ่อนซ่อนหน่วยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนหน่วยครับ สมบูรณ์ขนาด คือปลูกมาตั้งแต่อยู่กับพ่อกับแม่นะครับปลูกปลูกมาตั้งแต่อยู่กับพ่อกับแม่ พ่อเจ้าของมีครอบมีครัวแล้วก็มาปลูกเองนะครับ ประสบการณ์ การรับมือ โรคของบักพริกมีหยังแหน่ครับอยากให้หน่วยดกต้องใส่หยัง อยากให้ บักพริกงามต้องใส่หยังจังซี่นะครับอืม บ่แม่นว่าผู้ใดก็เฮ็ดได้เด้ บ่แม่นผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับ อ่อนซ่อนหน่วยครับกิโลละสิบกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับหน่วยดิบครับหลายๆสวนตอนนี้ก็คือ เซาเก็บดิบแล้วนะครับหลังจากช่วงแรกกิโลละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทครับเขาเจ้าพากันเก็บดิบขาย บัดนี้เพิ่นก็เลยงดเพราะว่าราคามันถูกเอาไว้ขายเอาไว้ขายสุกนะฮะขายแดง เอาไว้ขายแดงนะครับ แต่ว่าทั้งยางชุมน้อยศรีเกษเพิ่น ส่วนมากแล้วสิขาย ขายขายแห้งครับตากแห้งขาย ตากแห้งขายนะครับ มี เวียกเฮ็ดมีรายได้ครับมีเวียกเฮ็ดมีรายได้ซุมื้อนะฮะ อยู่บ้านเฮาครับ บ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อนะครับผม แนวอยู่แนวกินก็หานำสวนนี่แหละครับนอกจากพริกแล้วเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้า อ่าปลูกบักแตงบักอื้อบักถั่วอิหยังล่ะนะครับไว้ถ้ากินนำครับอืม ความสุขของคน อยู่บ้าน ผมมาเห็นแล้วก็ออนซอนครับ สวนเอื้อยใบอ้ายดา บ้านบอนยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวช่วงเพิ่นเก็บสิพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงเพิ่นเก็บผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่คือเพิ่นบ่ได้เก็บบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ บักพริกมีดแรกบักพริกน้ำแรก เอิ้นว่าบักพริกมีดแรกน้ำแรกนะครับ แล้วก็อายุของบักพริกนี่ จะเก็บ ไปเรื่อยๆเก็บไปจนพุละ จนเฮ็ดนาพุละนะครับจนฝนเล็งจนพายุเข้า พอฝนเล็งพายุเข้าเขาสิตายนะครับพุ่นละก็คือฤดูกาลสุดท้ายนะครับคือเก็บได้ตลอด แต่ว่าก็ต้องบำรุงรดน้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่แหละนะครับ รดน้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ระยะยาวครับเก็บได้ตลอด สำหรับพริกนะฮะ อืม หน่วยหลายจนล่ม เบิ่งทีละหน่วยหลายจนล่มครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง เก็บเทื่อหนึ่งนี่เป็นอาทิตย์ครับก็สิครบรอบครับอาทิตย์หนึ่งครับ ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาครับถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ ก็ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่นะฮะ แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าผู้ที่บ่อยู่บ้านเจ้าของนะครับจะบ่มีความสุขนะฮะ คือความสุขนี่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ล่ะนะครับ บ่ว่าสิไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนะฮะหรือว่าอยู่บ้านเฮาครับแต่นี่คือวิถีชีวิตของคนที่อยู่บ้านเฮาครับ ผม บ่แม่นเจ้าของสวนแต่ว่ามาเบิ่งแล้วเห็นแล้วผมก็มีความสุขนำ เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดได้คือเอื้อยคืออ้ายก็ยังว่านะฮะ บักพริกครับ ผลผลิต ที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรง บ้านบอนยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับซึ่ง ถอนหอมแล้วเพิ่นก็ถอนหอมกู้หอมกู้กระเทียมแล้วเพิ่นก็ปลูกแซมเลยครับปลูกแซมตั้งแต่ช่วง ปลูกแซมตั้งแต่ช่วงที่เพิ่นปลูกปลูกหอมปลูกกระเทียมนะฮะ แต่ว่าปีนี้ถือว่าช้าอยู่สวนเอื้อยครับเพราะว่า ช่วงที่พายุเข้าฝนตกครับมันเปื่อยมันเน่า เพาะแล้วมันก็เปื่อยก็เน่ามันบ่งามครับก็เพาะใหม่สองเทื่อสามเทื่อจั่งได้นะครับปกติเราจะเก็บแล้วปานนี้นะฮะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเพิ่น บ่ได้ บ่ได้เก็บ บ่ได้เก็บ ดิบบ่ได้เก็บเอ่อขาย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 แบบขายสุกเพิ่นสิเก็บแบบขายตากแห้งนะฮะขายตากแห้งนะครับ อืม ดกบ่ล่ะ ลุกบ่ออนซ่อน <laughs> สวนเอื้อยใบไอดาครับบ้านบอนยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับ พี่น้องผมที่ เขามาชมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนำ นะฮะบางเทื่อก็สิเป็นคลิปการหาอยู่หากินนะครับ บางคลิปก็สิเป็นคลิป พามาเบิงหัวเบิงสวนครับวิถีชีวิตนะฮะบางคลิปก็สิพาลงทงขุดกระปูงสินะนะครับฝากกดติดตาม ให้กำลังใจนะครับช่อง YouTube น้อยๆครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนำนะฮะแล้วก็ <coughs> คันถึกใจนะครับคันถึกใจก็อย่าลืมนะครับถ้าจะเป็นเพื่อนกันนะครับสามารถแอดมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ Facebook ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานเด้อนะครับ แอดมาเป็นหมู่กันได้ครับที่ Facebook ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับ Facebook นะฮะแล้วก็ YouTube ช่องครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ อยากซิมอยู่มันย่านเผ็ด <laughs> ย่านเผ็ดออนซ่อนบ่ล่ะออนซ่อน ออนซ่อนออนซ่อนนะฮะสวนพริกเอื้อยใบครับ